ด่วน ครูชลธี ธารทองหัวใจหยุดเต้นขอให้มีปาฏิหาริย์ ครูปุ้มศศิวิมลรัตนอัมพันธ์โพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กระบุข้อความว่าส่งกำลังใจให้ครูชล ตอนนี้อยู่ห้องฉุกเฉิน และต่อมาเพจคนลูกทุ่งเผยว่าครูชลธี ธารทอง ศิลปินแห่งชาติเข้าแอดมิทที่ห้องฉุกเฉินเป็นการด่วน หลังจากที่แพทย์ตรวจพบว่ามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด และต่อมาครูปุ้มให้สัมภาษณ์ถึงอาการและความรู้สึกว่า ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดออกจากโรงพยาบาล ทางแพทย์กำลังนำเลือดและปัสสาวะไปตรวจอยู่ เพื่อหาดูว่ายังมีเชื้ออะไรตรงไหนอีกไหมตอนนี้คิดว่าอาการอยู่ในช่วงเศษ 50/50 ด้วยตัวครู หมอบอกว่ามีเม็ดเลือดขาวเยอะความดันตกและเป็นไข้ด้วยอาการยังคงทรงๆอยู่ ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งจากที่หนาวหนาวก็หาย และเปลี่ยนมาเป็นไข้กับความดันแทนที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอด ต่อมาครูปุ้มได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าทุกๆนาทีมีเรื่องให้ต้องติดตามเฝ้าภาวนาสวดมนต์ให้ครูชลปลอดภัยเทวดาเพลงผู้สร้างโลกให้สวยงาม ผลบุญความสุขที่ครูชลมอบให้ทุกๆคนจงย้อนกลับมาที่ตัวครูชลนะคะขอบคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าทุกท่านรพ.สมเด็จที่ดูแลครูชลดีมากเที่ยงคืน50 นาทีเฝ้าติดตามครูชลใกล้ชิดล่าสุดครูปุ้มได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่ออัปเดตอาการของครูชลธี ธารทอง โดยระบุว่า 16.29 หัวใจครูชลหยุดเต้นแพทย์พยาบาลกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจ ขอให้มีปาฏิหาริย์ หลังจากโพสต์ดังกล่าวออกไปมีแฟนเพลงเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก